วันนี้จะพาทุกท่านมาค้นหาความลับระหว่างอารมณ์และสุขภาพผิวกันนะครับ ว่าอารมณ์ของเราต่างๆนั้น ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือว่าความเครียดส่งผลต่อผิวพรรณของเราอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Chemico Trendy นะครับ ในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความเครียดนะครับ หลายคนอาจจะประสบปัญหาผิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิว ผิวแห้ง รอยคล้ำนะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ สาเหตุอาจจะไม่ได้มาจากการที่เราดูแลผิวไม่เพียงพอนะครับ แต่เกิดจากความเครียดสะสมนั่นเองครับ เมื่อเรารู้สึกเครียดนะครับ ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมาครับ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะครับส่งผลต่อต่อมไขมันครับทำให้ผิวมันและเกิดสิวได้ง่ายครับ นอกจากนี้นะครับ ความเครียดยังส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้ผิวไวต่อการแพ้และระคายเคืองครับ ความเครียดนะครับยังทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการไม่ดูแลตัวเองอย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะครับล้วนแล้วส่งผลต่อสุขภาพผิวของเราทำให้ผิวของเรานั้นแย่ลงด้วยครับ ดังนั้นการจัดการความเครียดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สามารถช่วยรักษาสุขภาพผิวได้ครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ อารมณ์ในเชิงลบอื่นๆ เช่น ความโกรธ ความเศร้า ความวิตกกังวล ก็ส่งผลเสียต่อผิวของเราเช่นกันครับ อารมณ์เหล่านี้นะครับกระตุ้นการอักเสบในร่างกายทำให้ร่างกายสูญเสียคอลลาเจนและอีลาสตินทำให้ผิวดูหมองคล้ำนะครับ และเกิดริ้วรอยก่อนวัย และส่งผลต่อปัญหาผิวเรื้อรัง เช่น สิว และโรคผิวหนังอักเสบครับ และ Active Ingredient ที่น่าสนใจที่จะมาช่วยเราแก้ปัญหาในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ TurmeriaZen สเต็มเซลล์จากขมิ้นที่สกัดด้วยเทคโนโลยีเฉพาะ PRCF Plasma Rich in Cell Factor ครับ เพื่อให้ได้สารสำคัญที่ช่วยลดการอักเสบ ช่วยสมานแผล และลดริ้วรอยจากความเครียด และช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวที่อยู่ในสภาวะเครียด เนื่องจากผลกระทบของฮอร์โมนคอร์ติซอลครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเรามีความสุข ร่างกายก็จะผลิตสารเอนโดรฟิน และเซโรโทนิน ช่วยลดฮอร์โมนความเครียด ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต และช่วยส่งเสริมการผลิตคอลลาเจน ทำให้ผิวดูสดใสอ่อนเยาว์และสุขภาพดี การนอนหลับพักผ่อนก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ การนอนหลับไม่เพียงพอส่งผลต่อการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน และฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโต นั่นก็คือ growth hormone ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูผิวครับ เมื่อเราอดนอนนะครับ ผิวก็จะดูโทรม เกิดริ้วรอย และไวต่อการอักเสบ ส่วน Active Ingredient นะครับ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการนอนหลับ นั่นก็คือตัวนี้เลยครับ Immunight เป็นสารสกัดจากดอกเลเวนดิน ที่ปลูกในโพรวองซ์ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งสารสกัดตัวนี้นะครับทำงานแบบ Dual Action คือ Topical Action ซึ่งเป็นการทาผิวที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับผิว และช่วยลดการอักเสบ และรอยแดงของผิว ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งสดใส อีก action หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ inhalation หรือการสูดดมนั่นเองครับ จะช่วยในเรื่องของการนอนหลับได้ดีครับ เมื่อเรานอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายก็จะได้รับการซ่อมแซมฟื้นฟูทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีครับ และผิวของเรานะครับก็จะได้รับการซ่อมแซมฟื้นฟูระหว่างนอนหลับเช่นเดียวกันครับ SleepairH เป็นสารที่ช่วยเพิ่มเมลาโทนิน receptor ทำให้ growth factor ทำงานได้ดี ช่วยฟื้นฟูผิวในขณะหลับ ช่วยฟื้นบำรุงปราการผิวแข็งแรงในชั่วข้ามคืน และยังเพิ่มอัตราการสลายของ AGEs หรือ Advanced Glycation End Product ตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดริ้วรอยอีกด้วย และ Active Ingredient ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับ นั่นก็คือ MyramazeEssence สารสกัดจาก Meliothamnus faberifolia พืชคืนชีพที่มีกลิ่นหอม โดยใช้กระบวนการ CO2 Extract เพื่อคงรักษาสาร Fatty Acid และ Essential Oil อันล้ำค่า ช่วยผ่อนคลายผิวและจิตใจ ลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียดได้ในทันที ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้แข็งแรงมีชีวิตชีวา คืนความกระจ่างใสและความชุ่มชื้นให้ผิวเปล่งประกายครับ อย่าลืมว่าสุขภาพผิวที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นจากการดูแลผิวแค่ภายนอกเพียงอย่างเดียวนะครับ จะต้องดูแลสุขภาพจิตใจควบคู่ไปด้วยครับ การจัดการความเครียด การสร้างอารมณ์ที่ดีนะครับ จะทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งสดใส สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกครับ ยังมี Active Ingredient อีกหลายตัวเลยนะครับ ที่สามารถนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ในเทรนนี้ได้ ติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเราเลยนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ